ซะกาตแก้ไขปัญหาความยากจนได้จริงหรือ ทำอย่างไรให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในด้านของการให้ความช่วยเหลือแก่คนยากจนขัดสนในสังคมอย่างจริงจัง มาตรฐานการรวบรวมซะกาตและการแจกจ่ายที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดปัจจัยของความสำเร็จที่จะทำให้ระบบซะกาตในประเทศไทย ก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ด้านการให้ความช่วยเหลือแก่คนยากจนขัดสนในสังคมอย่างมีประสิทธิ ติดตามได้ที่ การแก้ปัญหาความยากจนโดยใช้กองทุนซะกาต จากการศึกษาพบว่าคุณภาพชีวิตของมุสลิมไทยด้อยกว่าคนไทยโดยเฉลี่ยในหลายๆด้าน ตั้งแต่ฐานะทางเศรษฐกิจ ความยากจน การศึกษา อายุไข และปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพบางปัจจัย ได้แก่ ความดันโลหิต และอัตราการสูบบุหรี่ที่รุนแรงกว่าคนไทยกลุ่มอื่นๆ ปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาความยากจนในหมู่มุสลิมไทย เป็นปัญหาหนึ่งที่สำคัญที่ต้องการการดูแลแก้ไข ในอดีต อิสลามใช้ระบบซะกาตแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งจะต้องมีการศึกษาทำความเข้าใจระบบนี้ว่าดำเนินการอย่างไร และจะมีหนทางใดในการส่งเสริมให้ระบบนี้สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนในหมู่มุสลิมไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดเก็บและแจกจ่ายซะกาตอย่างเป็นระบบมีมาตั้งแต่ในสมัยของท่านศาสดามุฮัมมัด จวบจนสมัยของคอลิฟะห์ทั้งสี่ และในประวัติศาสตร์ของอิสลามในยุคสมัยต่อๆมา การที่มีระบบการบริหารซะกาตที่ดี เพื่อให้การรวบรวมซะกาตและการแจกจ่ายซะกาตมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีระบบการบริหารจัดการที่มีมาตรฐานเดียวกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ระบบซะกาตก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ด้านการให้ความช่วยเหลือแก่คนยากจนขัดสนในสังคม อย่างมีประสิทธิผลอย่างจริงจัง
ในเรื่องของการช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ยนะครับในอิสลามถือว่ามีหลักประกัน ซึ่ง เป็นหลักการของศาสนาอิสลามหนึ่งในห้าข้อ นะครับนั่นก็คือซะกาตมันเป็นทรัพย์สินมันเป็นสิ่งของที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบังคับ สำหรับมุสลิมที่มีความสามารถนะครับมีทรัพย์สินครบพิกัด แล้วก็ครบรอบปีเนี่ยจะต้องช่วยเหลือคน ด้อยโอกาสนะครับนั่นหมายความว่าในอิสลามนั้นมีหลักประกันอยู่ตัวหนึ่งก็คือคนที่ล้นโอกาส จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันให้กับคนที่ด้อยโอกาส ซึ่งถือว่าเป็นหลักประกันทางสังคม เป็นสังคมสงเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นบทบัญญัติ เป็นหลักการ มุสลิมไม่มีทางเลี่ยงนะครับ ถ้ามีความศรัทธานี่จะไม่มีทางเลี่ยง เขาจำเป็นจะต้องช่วยเหลือพี่น้องของเขาให้เป็นรูปธรรมที่สุด เริ่มตั้งแต่ความศรัทธาเลยนะครับ คนที่มีความศรัทธาเนี่ยในรอบปีเนี่ยเขาคิดแล้ว เขาคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเอปีนี้เขาจะจ่ายซะกาตเท่าไหร่
การจ่ายซะกาตเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่บุคคลแปดประเภทตามศาสนบัญญัติได้แก่ หนึ่ง คนยากจน สอง คนขัดสน สาม ผู้เพิ่งเข้ารับอิสลาม สี่ เจ้าหน้าที่จัดการเกี่ยวกับซะกาต ห้า ทาสที่จะไถ่ตัวเอง หก ผู้มีหนี้สิน เจ็ด ผู้เดินทางที่ขาดปัจจัยการเดินทาง แปด และในหนทางของอัลลอฮ์
ในปัจจุบันเนี่ย หลักการตัวนี้ถ้าเปรียบเหมือนยักษ์ก็ยักษ์ยังหลับอยู่ เราจะทำยังไงให้ยักษ์มันตื่นขึ้นมานะครับซะกาตก็ดีวากัฟก็ดีซะดะกอฮ์ก็ดีดูเหมือนว่าสังคมมุสลิมของเรา ก็ยังยังยังเป็นจุดที่เราจะต้องกระตุ้น กันมากที่สุดอย่างเป็นระบบนะครับเริ่มตั้งแต่ปลุกจิตสำนึกความศรัทธา ไปจนถึงการมีระเบียบมีพรบแล้วก็มีองค์กรที่จะเข้ามาดูแลอย่างเป็นรูปธรรม
และการจ่ายซะกาตเป็นหน้าที่หนึ่งในห้าประการของหลักการอิสลามที่มุสลิมทุกคนจะต้องถือปฏิบัติเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตแต่ปัจจุบันในประเทศไทยยังไม่มีองค์กรที่ทำหน้าที่จัดการระบบการจัดเก็บและการแจกจ่ายซะกาตที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ทำให้การจ่ายซะกาตทำได้เพียงในวงจำกัดและไม่เกิดผลสัมฤทธิ์ในด้านของการให้ความช่วยเหลือแก่คนยากจนขัดสนในสังคมอย่างจริงจัง
ซะกาตมันเป็นระบบ มันไม่ใช่เป็นปัจเจกนะครับฉะนั้นเราทำ โดยลำพังไม่ได้นะครับเราจะต้องทำในรูปแบบของคณะกรรมการ หรือองค์กรนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ถ้าในระดับฐานของครอบครัวก็เราต้องปลุกกระตุ้น ให้สมาชิกในครอบครัวเห็นความสำคัญของซะกาต ว่าซะกาตเป็นหลักการนะไม่ใช่เป็นภาษีปกตินะไม่ใช่จ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้หรือเลี่ยงก็ได้แต่ซะกาตนั้นเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่เป็นหน้าที่ของมุสลิมที่มีความสามารถ ที่มีกำลัง อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะให้แบ่งปันให้กับผู้ด้อยโอกาสนะครับคนที่มีซะกาตนี่เป็นคนที่จิตใจงาม มีน้ำใจ ที่จะแบ่งปันเอื้ออาทรให้กับคนอื่น แล้วก็ซะกาตตัวนั้นก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็กลับมาหาเจ้าของซะกาต เพราะในเมื่อมันเป็นหลักการแล้วใครที่ไม่จ่ายซะกาตก็มีความผิดครับ เราอาจจะหลอกมนุษย์ได้ แต่เราหลอกอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ พระองค์ทรงรู้นะครับ ฉะนั้นกระตุ้นตั้งแต่ฐานของครอบครัว แล้วก็ไปสู่ชุมชน ไปสู่ในระดับจังหวัด ไปสู่ในระดับประเทศนะครับ หรือในระดับภูมิภาค แล้วก็ระดับนานาชาติระดับโลกต่อไปนะครับ เพราะซะกาตนี้เราสามารถที่จะช่วยพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเราได้ หรืออาจจะแบ่งไปยังพื้นที่อื่นก็ยังได้นะครับ ถ้าในชุมชนของเราได้รับการช่วยเหลืออย่างเพียงพอแล้วก็ไปช่วยเหลือพี่น้องของเราต่างประเทศ ซึ่งได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ ซึ่งผมเชื่อแน่เหลือเกินนะครับว่าเรื่องซะกาตนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับ ลำพังหยิบมือเดียวเนี่ยไม่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นักวิชาการก็จะต้องกระตุ้น นักการเมืองก็จะต้องมา นำไปต่อสู้นะครับในในระดับประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้มีพรบเรื่องซะกาตเป็นการเฉพาะ และแต่ละหมู่บ้านควรจะมีใบตุนมานนะครับ หรือ คลังสาธารณะหรือกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าในเบื้องต้นเลยเนี่ย ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้เข้าใจถึงความสำคัญของซะกาตนะครับ แล้วก็ ผลผล ที่จะได้รับจากซะกาต จุดแข็งของซะกาตนะครับ อย่าลืมนะครับว่าซะกาตนั้นเป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับมนุษย์นะครับ เป้าหมายคือต้องการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ผมเชื่อแน่เหลือเกินนะครับว่าถ้าซะกาตได้กระตุ้นซะกาตได้มีชีวิตชีวา สังคมของเราก็จะเป็นสังคมที่มีแต่เอื้ออาทร แล้วก็เป็นสังคมที่มีความสุข แล้วก็ความสุขเหล่านี้นะครับ ที่จะส่งผลให้ หมู่บ้านของเรา ชุมชนของเรา จังหวัดของเรา ประเทศของเราเนี่ยเกิดความสุขที่ถาวรอินชาอัลลอฮ์
การส่งเสริมการดำเนินการของระบบซะกาตในประเทศ จะต้องดำเนินการให้เกิดขึ้น ปัจจัยความสำเร็จที่จะทำให้ระบบซะกาตสำเร็จผลอย่างที่คาดหวังไว้ จะต้องดำเนินการส่งเสริมการจัดตั้งกองทุนซะกาตระดับชุมชนในหลายๆพื้นที่ของประเทศ เพื่อให้เป็นกลไกดูแลปัญหาความยากจนขัดสนในสังคมมุสลิมไทยในระยะสั้นและการผลักดันกฎหมายให้เป็นกลไกดูแลแก้ไขปัญหาสำคัญของสังคมมุสลิมไทยต่อไปในระยะยาว ทั้งนี้โดยความเห็นชอบของผู้นำศาสนาและการสนับสนุนจากองค์กรมุสลิมต่างๆที่จะขับเคลื่อนงานไปในทิศทางเดียวกัน
يا الله يا رشيد يا صبور يا الله.